สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้หยุดเหมือนเดิมครับมากับแม่เหมือนเดิม วันนี้จะมาพาไปดูกิจกรรมเกษตรปลอดสารพิษนะครับผักเต็มไปหมดเลย มาชมกันเลยครับ ผักบุ้งจีนสะระแหน่แล้วก็แตงกวากำลังสวยเลยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ผมรับผิดชอบคือส่วนการเก็บเห็ดนะครับ มาดูกันว่าเห็ดในวันน้องเห็ดในวันนี้จะเติบโตถึงไหนนะครับมาชมกันเลยครับ มาแวะดูความสดของผักไฮโดกันนะครับก่อนที่จะไปถึงโรงเห็ด นี่ ผักไฮโด ทั้งน่ากินแล้วก็น่าอร่อยจริงๆครับ ทีนี้ก็มาถึงโรงเห็ดของเราแล้วนะครับไปชมกันเลย โอ้อันนี้เห็ดออกเยอะมากเลยครับแล้วก็ใหญ่บานมาก นี่ดูใหญ่มาก เรียงกันเยอะแยะไปหมดเลย ส่วนผู้ปกครองท่านใดถ้าสนใจที่จะรับประทานเห็ด สั่ง ทักแชทมาทางแม่ผมได้เลยนะครับ เห็ดกำลังบานอยู่นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เราเห็นเลยครับที่เพิ่งเก็บมาเยอะมาก คิดว่าคงจะได้หลายถุงเลย ใช่ไหมครับ